สวัสดีครับผม Aek Indy นะครับ วันนี้ก็มาที่ อุทยานเบญจสิริอีกแล้วนะครับ ครั้งที่ 2โอ้โห ถึงลานสเก็ตพอดี คนเยอะมากมาย สวัสดีครับ มานานยัง มานานยัง
ออกมาสักพักหนึ่งแล้วพี่
ดาวสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห นี่มาทั้งทีมเลยเหรอเนี่ย
ครับไหนเล่นมา ที่มาไง
มา BTS นี่ครับน้องๆมาจาก YouTube นะครับ 4 คนเลยวันนี้ สงสัยจะมีคนสอน Ollie นะครับวันนี้ เดี๋ยวรอน้องเกมอีก แต่เดี๋ยว warm ไปก่อนดีกว่า เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยว warm ก่อน ดูน้องแต่ละคนมันเล่นเก่งกันเลยเนี่ย คนเยอะมากวันนี้ ตอนนี้กำลังจะ Ollie กันแล้วนะครับ ตั้งไม้ กันไว้แล้ว มัน Ollie กันได้แล้วนี่หว่า เด็กตัวเล็กยังเก่งอ่ะ ตอนนี้เด็กเยอะมากเลยนะ สงสัยเป็นเพราะว่า โรงเรียนปิดเหรอ หรือว่าวันนี้ปิดก็ครับ อ๋อ สงสัย อ๋อครั้งก่อนที่มันเล่นนี่คนน้อยกว่านี้ นี่เสาร์อาทิตย์คงเยอะกว่านี้แน่เลย ตอนนี้น้องกำลังโม <laughs> มอเตอร์ไซค์ให้อยู่ ตอนนี้กำลังปะยางรถอยู่นะครับ Ollie ได้แน่ เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เอา Ollie ให้ได้แล้วกัน
ผมซื้อรองเท้ามีพี่ทำคนเดียวมันแหวกแนวอ่ะแล้วก็มันตรงตัววัยรุ่นอ่ะผมชอบดูอะไรแบบเนี้ย
ที่อื่นด้วยเนี่ย
ตอนแรกผม
ดูทุกอย่าง
เข้าไปดูตรงนี้ตอนแรกผมจะเข้าไปหาสอน Ollie
ขอโทษดิ
นะผมเพิ่งเล่นแล้วเห็นพี่อยู่เห็นพี่ตอนเล่นสนามหลวงเออครั้งแรกผมก็เข้าดูเฮ้ย
ผมไม่เจอพี่พอดี
พี่เขาโดดได้แล้วเนี่ยตอนแรกผม เอา ดูไปดูมาเอามีคลิปต่อไปผมว่าเอ้ยพี่เขามีความพยายามผมก็ดูเลย
ไอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง เดี๋ยววันนี้จะทำแบบนี้แหละ <laughs> รูมันเข้าไปข้างในแล้วครับ ได้เดี๋ยวตามจับ Ollie นะครับวันนี้ ฮะ
ดันแค่ดันขาแบบ
ฮะ
ให้มันลงมาเอง
โดดเลยรออะไรละเกม โดดเลยฉันต้องกล้า
Practice ก่อนพี่ practice
<laughs> ตอนนี้กำลังจะ Ollie นะครับ ชมกันดีๆนะครับ Ollie ครั้งที่3 4 5
ขึ้นเลยพี่ใช้ได้ สวยมาก
เฮ้ยเปิดตัดต่อของจริงก่อน
กำลังหัด Ollie กันอยู่นะครับ
ขอโทษทีพี่
ฝรั่งฝรั่ง
ใช่เล็กป่ะพี่
นี่ก็เวลา1 ทุ่มแล้วนะครับ Ollie ได้แล้วนะครับสุดยอดมากเว้ย เพื่อนเพื่อนเต็ม คนเล่นเยอะมาก Ollie ได้แล้วมันสุดยอดมากเลยการที่ Ollie ข้ามระดับเลเวลแรกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามาเล่นอีกน่าจะเพิ่มอีกระดับหนึ่ง ยก สูงสูงขึ้นระดับหนึ่ง ได้พวก ได้น้องๆนี่แหละช่วยสอนนะครับเลยได้เลยนะครับ Ollie โชว์หนึ่งรอบนะครับขากลับ เย้ ได้ทักเลยนะโอเค thank you thank you
สวัสดีครับพี่ พี่จะเอาให้ถึงขั้นไหนครับเนี่ย
เอา Ollie ให้สูงสุดๆอ่ะ นั่นแหละพี่คงเอาจนข้ามไอ้นั่นแหละ
พี่เอกเน้น Ollie ฮะ
ใน ollie อย่างเดียว
ผมแบบเน้นท่าสด
โอเคครับขอบคุณมากครับ เอ้ โอ้ยยกระดับนั้นนั่น
อ้าวเพิ่มระดับเร็วจัง
มึงจะทรีเหรอ
โอ้
hardcore ไปไหม ไป
เลเวลหนึ่งไปไหมเลเวลอ๋อเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่ง เออมา เลเวลหนึ่ง
เอาไหมพี่เอก มอน
นี่มาแล้ว ขึ้น
เอาสามมอน
เอ้ย
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
นี่นะ
เย้ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับ เดี๋ยวคงได้เวลากลับแล้ว อ๋อสุดยอดมากวันนี้ ได้ทั้งเพื่อน มากมายนะครับ แล้วก็ได้ทั้งการเล่น Ollie ได้แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปนะครับเลเวลต่อไป ในการกระโดด Ollie ที่สูงกว่านี้ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย อย่าลืมชีวิตขึ้นมาแล้วเอาไปใช้ซะ